เขามันถือว่าสองสามหวดแล้ว แต่ว่าหวดที่มันก่อนหวดที่หลังมันออกปังหันนั่นมันถือบ่หลายดอกมันนั่นว่าหวดปังหันน่ะมันได้สามคูณสามร้อย
เออ
กับร้อยสองคูณสองร้อยมันได้มาน่ะ
อืมงวดก่อนได้เท่าไร
หวดก่อนมันได้ห้าหมื่น
โอ
อีนางแอมน่ะอี้เป็นอบต
ครับ สวัสดีพ่อแม่พี่น้องทางบ้านทุกท่านนะครับผมขอต้อนรับเข้าสู่ทางช่องโอปอพารวยปอพารวยปออีไตนะครับกับวันนี้เราจะมาตามแนวทางของแม่กายนะครับผมเลขลับหลานสาวนะครับ ที่งวดเมื่อกี้ ศูนย์สี่หนึ่ง เข้าตรงๆเลยนะครับวันนี้เราก็จะมาตามนัดเนาะเพราะว่าพรุ่งนี้ก็จะเป็นวันโชควันลาภแล้วนะครับ เอฟ ซี ครับ วันหวยออกนะฮะก็จะมาขอโชคขอลาภเป็นความฝันหรือว่าเป็นสูตรอันนี้เดี๋ยวเรามาถามแม่กายกันเองนะครับเนาะครับใครที่เข้ามาแล้วก็อย่าลืมนะครับฝากกดไลค์กดแชร์ให้ด้วยนะครับผมเป็นกำลังใจให้กับทางช่องด้วยนะครับทางช่องเสนอไว้ เป็นเพียงแค่แนวทางเท่านั้นนะครับไม่สนับสนุนในการเล่นการพนันทุกชนิดนะครับ ช่องจริงไม่ขายหวยไม่ปักเว็บการพนันนะครับผม ก็มีเพจปลอมเยอะนะครับ เอฟ ซี ต้องให้พ่อแม่พี่น้องใช้วิจารณญาณในการรับชมนะครับ ช่องจริงคือไม่มีการวางลิงก์นะครับผม ในในคอมเมนต์เนี่ยไม่มีวางลิงก์เลยนะครับมีแต่พูดคุยสอบถามกันอย่างเดียวไม่มีการวางลิงก์ให้เข้าไปอันนู้นเข้าไปอันนี้อย่างงี้ไม่มีนะฮะ ให้ระวังมิจฉาชีพด้วยนะครับผมป่ะโอเคครับเพื่อเป็นการไม่เสียเวลาเนาะเดี๋ยวเราจะไปพูดคุยสอบถามแนวทางของแม่กายกันครับ
เลขเจ้าของ
เพิ่นถือสู้งวดน่ะบ่หวัดดีจ้
เป็น ครับสวัสดีแม่
แม่นที่เขาว่าถือสามคูณสามร้อยนั่นล่ะอีเดียวล่ะอีอบต้
า โอ
ล่ะ
โอ
ว่าเพิ่นอยู่ร้อยเอ็ดพุ่นบ่
้
แม่นบ้านอยู่ละเอียด
โอ้ขอบคุณหลายๆตามมาให้
มัน มันได้กี่แสนเนี่ยพ่อแม่ โอ้กี่งวดแล้วแม่
ทั้งสามทั้งสอง หวดฟังได้หันล่ะหวดฟังหันล่ะเขาได้นะ
ทั้งสามทั้งสองตัวเลย
อืมไล่เอาโลด
แม่นเขาเขาบ่ทั้งสองทั้งสามม
เออัไล่
นได้สิบสี่ว่าหันได้เลขสิบสี่ว่าหันหวดว่าหันได้สิบสี่เขาซื้อ้
โอ เอาแล้ว
สองหันสิบสี่เย่มันฝันว่าเย่มันเย่มันมาบอกสิบสี่สี่สิบเอ็ดมันไปฟาดเอาสองโตคูณสองโต
อ
มันก็ได้อันมันมันเราเขาบ่ขายเป็นโตคือทางพี่
ื ม เอาเขาเขาถูกมากี่งวดแล้วคุณแม่
เขามันถือว่าสองสามหวดแล้วแต่ว่าหวดที่มันก่อนหวดที่หลังมันออกปังหันนั่นมันถือบ่หลายดอกมันนั่นว่าหวดปังหันน่ะมันได้สามคูณสามร้อย
เออ
กับร้อยสองคูณสองร้อยมันได้มาน่ะ
อืมงวดก่อนได้เท่าไหร่
หวดก่อนมันได้ห้าหมื่น
โอ
อีนางแอมน่ะอี้เป็นอบตน่ะ
คือเขาเป็นเลขความฝันหรือว่าเลขสูตรครับ
มันเรียกความฝันมันเรียกฝัน
เลขความฝัน
อันนี้ก็เรียกฝันฝันมาเย่มันแปลวผัวไหม
อืม
โอ้งวดนี้เหรอครับแม่
เย่แม่นหวดหวดมันหวดมืออื่นมือฮื้อนี่ล่ะหวดมือวันศุกร์
พรุ่งนี้แล้ว
เออสิออกมืออื่น
นี่ล่ะ
เออ
มืออื่น
มืออื่น
เออเออ
เลขออกมืออื่นเออ
นี่บ่ เออมืออื่นนี่ล่ะ
อืม
ร้านแม่กายเนาะ
โอ
เราฝันว่าเย่เราไปเอาผัวอายุแปดสิบเก้าปี
้
ป้าโทมก็เสียวผัวเฒ่าใจอิดว่าซั่น
อืม
อ๋อกูก็มักเขาเนาะซั่นกูบ่มักกูเสียวเฮ็ดหยังว่าซั่นกับผัวกูคือกันนั่นล่ะว่าจั่งซี้ล่ะ
อายุจักปีก็
ที่ในความฝันนั่น
อ่าในความฝันอายุจักปี
แปดสิบเก้า
มันนั่น ในความฝันมันแบบว่าอายุแปดสิบเก้าปี
โอ้โห
ก็เลยเขียนตัวกลับกันไว้ซื่อๆ
แปดสิบเก้าปี
มัน แม่มันบอกเมื่อคืนนี่โทรไปหาแม่มันเมื่อวานนี้มาแรง
อืมเพิ่งได้เพิ่งได้มาเมื่อคืนนี่ใช่ครับคุณแม่
เอาได้มาแต่ลายมือเขาซื้ออยู่เลยจังว่ามันไม่มองสิซื้อแล้ว
เขาเขาเพิ่งบอกเรา
เขาหัวก็มาบอกมันหาเฟซเขาพอเห็น
โอ้ไม่เป็นไรแม่แม่ โอ
ให้ร้านนี่ก้ดให้เนี่ยอีเนยเนี่ยกดเฟซให้มันยังค่อยขึ้นเฮ็ดบ่เป็น
อืม
เลขหลานบัดนี้เลขแม่กายตรงกันบ่
เออเลย
บ่พื้นเลขนั่นนั่นเมื่อคืนเมื่อคืนฝันนั่นคืนก่อนเนี่ยฝันว่าได้ไปอันฝันว่าเขาไปเอาเงินนั่นฝันว่าเขาไปเอาเงินมาให้แสนหนึ่งเอาให้โอ้ให้ผู้ละแสน
เออ อืม
ไปเอากับพุทธุโสนี่ล่ะ
อ่า
ตุโสแล้วว่าเท่าเท่าจะลงมาเอาก้อนข่อยว่าซั่นเขาขุดเป็นคือสั่งเนี่ย
ครับ
เป็นคือน้ำสางโบกเนี่ย
ครับ
ให้เฮาลงใต้บันไดลงไปเอาพื้นที่ดินลงไปในในเลิกๆพุ่นดิ
เออ
บ้านก็สิขึ้นได้บ่ละเท่าว่าซั่นบอกกับพ่อใหญ่เนียงขึ้นบ่ได้ก็ลงไปเอาลงลงไปเอาซะก่อนว่าซั่นลงไปเอาเขาให้เพิ่นละหมื่นพะนะ
โอ้เขาแจกเงินบ่แม่
แต่ว่าแต่ว่ามันเป็นศูนย์ด้วยเนาะสั่ง
ศูนย์
สั่งมันเป็นศูนย์
ครับ
ศูนย์จังบัด
เอ้า
บัดนี้แม่เสี่ยงไว้ที่แรกน่ะเสี่ยงตัวใด
มันเอาเลขอันนี่แหละอันศูนย์หนึ่งหนึ่งศูนย์สามนี่แล้วไปเสี่ยง
อ
เอาเลขหนึ่งศูนย์สามนี่แหละไปเสี่ยง
ืม หนึ่งศูนย์สาม
ตัวเดียวนี่บ่
เนี่ย เอาตัวเดียวนี่แหละเอาตัวนี้แหละไปเสี่ยงก็เลยมาฝันมาไปอันพ่อใหญ่นี่พาไปเอาเงินหมื่นนั่นแหละ
ได้ฝัน อืม
ลงไปเอาในสางลึกๆสางที่เป็นคือสางโบกนี่ดิ
อืม
ลงไปเอาไต้บันไดลงไป
อืม
ครับ
แต่ก็พ่อใหญ่เนี่ย
อืม
ก็จะขึ้นมาได้ว่าละเท่าว่าท่านบอกกันอยู่ในอันความฝันได้บ่ได้ก็ลงไปเอาโลดบ่อยากได้ที่เงินหมื่นพะนะแม่
อืม
ได้ตัวเนาะบ่ได้จังได๋กูสิไปลงไปเอาอยู่ <laughs> แต่ว่าลงไปเอาขึ้นมาบัดนี้
เออ
อืม
พ่อใหญ่นี่ก็ลงไปคือกัน
อืม
ลงไปเอาขึ้นมาเอาให้มาพละหมื่น
โอ
ในความฝันน่ะ
้ในความฝันแสดงว่าเลขจะเข้าแล้วมั้งนี่
เอาก็ตรงเลขหนึ่งศูนย์สามตัวตรงกันแหมก็เลขเราเสี่ยงแหม
อืม
ก็นั่นล่ะเนี่ยมาซื้อเลขตัวนี้ไว้แล้วน่ะซื้อบ่ซื้อหลายดอกซื้อยี่สิบห้าคูณยี่สิบห้านึงดอกนั่น
อืม
อ
เลขสามตัว
อืมตรืงกันตัวนี้
ม
ว่าเขาให้เงินหมื่นแล้วไปฝันเด้อนายกบอกว่า
บ่บ่ได้ฝันเลขนายกเลยบ่ได้สนใจกับเลขอันนี้เงินอันนี้บ่ได้ก็บ่เอาดอกอันนี้
อืม
แม่เสียเงินเลขบ่
อันนี้เป็นเออแล้ว
จะเอาเงินเลขบ่แม่
เสียเงินเลขกันบ่
อืมเสียเงินเลขมื้อนี้ล่ะมื้ออื่นนี่ล่ะ
มืออื่น
มื้ออื่นนี่ล่ะเลขออก
อีโอรีบแล้วมาเจ้าได้เงินแล้วบ่ยายไก่มันยังว่าอยู่บ้านอีนั่น
อ
โอ
อันืเจ้าฝัน
้
ม
แบบนี้ว่าได้
ถ้าฝันแบบนี้แสดงว่าถูกแล้วใช่ไหมครับแม่
จะสิบ่ถืออยู่บ่
เออ เอาเดี๋ยวนี้ไม่ได้ไปทำงานแล้วเหรอครับคุณแม่
โอ๊ยไปบ่ได้ขาไปบ่ไหวปีนขึ้นบันไดนำเขาขาลอยขาอ่อน
โอ
ขึ้นบันไดนำเขาขึ้นบันไดสองชั้น
้ ไปทำงานอะไรครับแม่
ก่อสร้าง
โอ้
ขึ้นไปเอาบันไดขึ้นไปเอาอันลงไปเอาทรายแล้วหิ้วขึ้นมันบ่บัด
มันหนักนะแม่เนาะ
มันก็หนักบัดนี้ขาก็ลอยยกขาก็บ่ขึ้นบันไดลางเที่ยหัวซักหัวขวมลง
อืม อืมก็เลยมาขายของกับคุณพ่อ
ก็เลยมาซอยเลาเฮ็ดอันนี้บ่ได้ไปเป็นเดือนแล้วเฮ็ดงานนำเขา
โอ้ โอ้ โอ้
บ่ได้ไปเป็นเดือนแล้ว
แล้วไปไปขายตอนเย็นเหรอครับคุณแม่ครับ
แม่นมื้อนี้สิลงตลาดบ้านปะเก้ามื้อนี้
ดูดู
อืมวันนี้ไปขายที่ไหน
เมื่อวานนี่ไปขายอยู่บ้านม่วงมื้อนี้สิลงตลาดบ้านปะเก้า
เออ อ๋อ
ปากทาง
เมื่อเมื่อเมื่อวานไปพ้อกันกับเกว่าแล้วตัว
อ
มื้ออื่นสิซื้อเลืขบ่
ม
ฮะเมื่อวาน
ซื้อแล้วว่าพุ่
ซื้อ
ไปพ้อ
นซื้อมา
แล้ว
กับเกว่าไว้เมื่อวาน
ซื้อไว้แล้วเลขตัวนี้ซื้อไว้แล้วบ่
ครับ
แล้ว
ตั๋วซื้อไว้อีหลี
แล้ว
เออ
แล้วมั่นใจแล้วมั่นใจเลขหนึ่งห้าศูนย์
โอ้ย
ตัวเดียวกันเลย
อืม <chuckles>
บัดนี้คือต่องวดนี้แม่ก็ให้หนึ่งศูนย์สามนี่แม่ให้แต่ต่องวดเลยเนาะ
แม่นมันฝันว่าได้ไปเอาเงินลงไปเอาเงินในโบกในสางนั่นล่ะ
บ่แม่นเลขถูกแล้วบ่เนาะหรือสิหนึ่งศูนย์บ่แม่
โอ้โห
จักแหล้ว
เลขหนึ่งศูนย์ออกยากแท้เด้เนาะ
<laughs> ตีเลขบ่เก่งเดะ
ซัวสิซัวสิออกแต่ก็บ่แน่เลขออกยากก็มาได้คือกัน
นี่เป็นความฝันแล้วก็เป็นเลขของหลานสาว
หลาน
อุ้ยหลานสาวให้มาแค่หางเดียวเองเนาะแม่เนาะ
แม่นเขาเอามาเท่านี้
โอ้
อืม
เมื่อวานก็ไปซื้อไว้แล้วเดะนั่น
ยกแม่นะ
ครับเอาแม่
แม่
ยกให้ดูหน่อยครับแม่
เมื่อวานก็ไปซื้อไว้แล้วนี่
อืม
ผู้มักก็เอาบ่มักก็ผ่านตัวเนาะแม่นบ่
แมนเป็นแนวทางเฉยๆแม่
อืม
จ้าแค่เป็นแนวทางให้
เนาะ อืมชอบก็จัดขัดก็ผ่านนะครับ
หลานสาวที่เพิ่นถูกทุกงวดทุกงวดน่ะ
งวดที่แล้วก็ได้กันเยอะเลยสี่หนึ่งนะแม่เนาะ
อืมหลายๆแสน
ตัดตัดเอานะแม่เนาะตัดตัดเอา
ตัดเอา
ในนี้ตัดเอานะครับผมเจ็ดแปดเก้าโอ้เรียงเลยอืมนะครับแคปหน้าจอไว้นะครับ เอฟ ซี ครับเป็นแนวทางเท่านั้นนะครับสำหรับหลานแม่กายนะครับอันนี้ก็เป็นแนวทางนะครับเป็นแนวทางของอ่าหลานแม่กายนะครับที่อยู่ร้อยเอ็ดส่งแนวทางมาให้นะครับผมมีให้มาคือเม็ดเดียวเลยนะครับผมเจ็ดแปดเก้านะครับแล้วก็แปดเก้ามีแค่นั้นนะครับส่วนหนึ่งศูนย์สามนี่เป็นความฝันของแม่กายเนาะฝันว่าได้มีคนเขาเอาเงินมาให้นะครับผมครับยังไงก็ใช้วิจารณญาณในการรับชมนะครับทางช่องก็เสนอไว้เป็นเพียงแค่แนวทางเท่านั้นนะครับ
กับพญ
ไม่สนับสนุนในการเล่นการพนันทุกชนิดนะครับผมช่องจริงไม่ขายหวย
กับพญอ้วน ลงมาก่อนเราเราก่อนแล้วลง
ไม่ปักเว็บการพนันนะครับผมดูเพื่อความบันเทิงเท่านั้นนะครับคลิปนี้ขอจบไว้เพียงเท่านี้นะครับเจอกันคลิปหน้าครับผมสวัสดีครับ